สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New New Eat Food นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาชวนทำซอสสตรอเบอรี่นะคะ ไว้แต่งหน้าเค้กค่ะ มาเตรียมส่วนผสมกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแค่สี่อย่างดังนี้ค่ะ จากนั้นเรามาลงมือทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยที่เราใช้น้ำตาลทรายค่ะ เก้า ช้อนโต๊ะหรือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เราใช้ สิบ ช้อนโต๊ะหรือ สองร้อย กรัมค่ะ เทลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการต้มด้วยไฟกลางนะคะ เราก็ทำการต้มจนตัวน้ำตาลเขาละลายจนหมดเลยค่ะ สังเกตว่าน้ำตาลเขาเริ่มละลายหมดก็คือน้ำที่เราต้มนะคะ เขาจะเริ่มใสขึ้นเล็กน้อยนะคะ และก็ให้เขาเดือดเล็กน้อยนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ตัวน้ำตาลเขาก็จะละลายหมดแล้วค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นเตรียมสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะ สองร้อยหกสิบ กรัม ตัวนี้เราซื้อมาจากแมคโครค่ะ และก็ตามด้วยน้ำเชื่อมร้อนๆนะคะ ที่เราต้มไว้เมื่อกี้เทลงไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ น้ำเชื่อมนี่ก็หลังจากที่ปิดแก๊สเราก็จะเทลงตัวสตรอเบอรี่ทันทีได้เลยค่ะ ไม่ต้องพักให้เขาเย็นนะคะ ตัวน้ำเชื่อมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการแช่ตัวสตรอเบอรี่กับน้ำเชื่อมไว้แบบนี้นะคะ เป็นเวลา สามสิบ นาที สาเหตุที่เราแช่ไว้นะคะ ก็เพื่อให้ตัวสตรอเบอรี่นะคะ เขาออกสีนะคะ ออกสีแดงๆออกมาก่อนนะคะ ผสมกับสีน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมที่ได้ก็จะได้สีแดงค่ะ พอครบเวลา สามสิบ นาทีค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำการแยกตัวสตรอเบอรี่กับน้ำเชื่อมนะคะ ออกจากกันค่ะ เราก็ใช้ตะแกรงกรองแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ ดูนะคะ น้ำเชื่อมที่เราได้ก็จะสีแดงแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราพักส่วนของเนื้อสตรอเบอรี่ไว้ก่อนแบบนี้ค่ะ น้ำเชื่อมนะคะ เราเพิ่มจะเพิ่มสีผสมอาหารลงเล็กน้อยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ และก็ตามด้วยแป้งกวนไส้ค่ะ สองช้อนโต๊ะหรือ ยี่สิบ กรัม ตัวแป้งกวนไส้นี้จำเป็นต้องใส่นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้แป้งข้าวโพดแล้วเวลาเย็นน่ะ เนื้อแป้งข้าวโพดเขาจะแข็งกว่าแป้งกวนไส้นะคะ เนื้อ อ่า ซอสสตรอเบอรี่ก็จะไม่เนียนดีเท่าไหร่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการต้มด้วยไฟกลางนะคะ ทำการกวนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ สังเกตไหมคะว่าทำไมเราถึงใส่สีผสมอาหารลงไป เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่สีผสมอาหารลงไปตัวซอสสตรอเบอรี่ที่ต้มเสร็จเรียบร้อยอ่ะ เขาจะเป็นแบบสีอ่อนๆ และก็แดงช้ำๆเหมือนสตรอเบอรี่ที่เขากำลังจะเน่าอะค่ะ สีไม่สวยเราก็เลยเพิ่มสีผสมอาหารลงไปแบบนี้ให้สีเขาสวยค่ะ เราต้มจนเดือดนะคะ และก็เนี่ยค่ะ เนื้อข้าวเหนียวข้นขึ้นประมาณนี้เห็นรอยตะกร้อนเล็กน้อยประมาณนี้ก็ทำการปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเทนะคะ ตัวซอสลงในสตรอเบอรี่ได้เลยค่ะ สาเหตุที่เราไม่นำสตรอเบอรี่ไปต้มพร้อมกันนะคะ เพราะว่าตัวสตรอเบอรี่นี่เขาแช่น้ำไว้แล้วค่ะ เขาก็จะมีความเละนะคะ ถ้านำไปต้มด้วยกัน เขาก็ยิ่งมีความเละอีกนะคะ ก็คือก็คล้ายๆกับเหมือนว่าเราเอาสตรอเบอรี่ไปปั่นก็คือไม่เราจะไม่เห็นลูกสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ คือสูตรนี้เราอยากได้ตัวสตรอเบอรี่เป็นลูกแบบนี้นะคะ เราเลยไม่นำตัวสตรอเบอรี่ไปต้มกัน ไปต้มพร้อมกันกับตัวแป้งกวนไส้นะคะ เราก็จะแยกไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คนจนส่วนผสมเข้าเข้ากันดีค่ะนะคะ ตัวสตรอเบอรี่กับตัวซอสสตรอเบอรี่เข้ากันดี เราก็จะได้เนี่ยค่ะ ซอสสตรอเบอรี่เป็นลูกแบบนี้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีการเก็บรักษานะคะ เราก็จะเทใส่ชามแบบนี้ แล้วก็ใส่ชามหรือกระปุกก็ได้นะคะ เราก็จะทำการห่อด้วยพลาสติกแรปค่ะ ถ้าใครมีกระปุกก็ใส่เป็นกระปุกก็ได้นะคะ เราก็จะนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ เวลาจะใช้เราก็นำออกมาใช้ได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ท้ายคลิปนะคะก็จะเป็นการคำนวณต้นทุนเช่นเคยค่ะ สูตรนี้ต้นทุนไม่ถึง สี่สิบ บาทเลยนะคะ ถูกกว่าแบบซื้อกระป๋องเยอะเลยค่ะ